สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอดีตนายกสมาคมตลกเป็ดเชิญยิ้มไม่ไว้หน้าปมน้าค่อมใช้อภิสิทธิ์แพทย์รักษาซึ่งล่าสุดอดีตนายกสมาคมตลกเป็ดเชิญยิ้มไม่ไว้หน้าชาวเน็ตปมน้าค่อมชวนชื่นใช้อภิสิทธิ์แพทย์รักษาโดยงานนี้นักแสดงตลกอาวุโสเป็ดเชิญยิ้มได้เปิดเผยว่าตนขอไม่ให้ราคาคนพวกนี้ที่มาดราม่าตนไม่เอาทองไปถูกระเบื้องมันไม่จำเป็นใครคิดดีก็คือคนดีใครคิดชั่วก็คือคนชั่วซึ่งคอมเมนต์ต่างๆก็รู้แล้วว่าคนที่ดราม่านั้นผิดหรือถูกถามว่าหากญาติของคุณป่วยบ้างจะไม่อยากให้หมอเก่งๆช่วยรักษาเหรอน้าค่อมเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับประชาชนคนไทยมาเท่าไหร่แล้วเล่นตลกเพื่อให้ทุกคนมีรอยยิ้มมานานกว่า สี่สิบ ปียังไม่เพียงพออีกแล้วกับการที่ขอให้แพทย์เก่งๆได้ช่วยเหลือขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณค่ะ